อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
เลสเตอร์โค้งสุดท้ายที่พวกเขาต้องควบคุมความเป็นไปได้ในการรอดตกชั้น ตอนนี้เลสเตอร์กำลังอยู่ในทิศทางที่กลับมาได้อย่างถูกที่ถูกทาง หลังจากที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเอาชนะวูฟแฮมป์ตันไปได้ แบบช็อกแฟนบอลวูฟสองประตูต่อหนึ่ง โดยพวกเขาถูกนำก่อนก็จริง แต่สามารถกลับมานำได้ แถมรูปเกมยังดูมีระเบียบวินัย ดูดีกว่าช่วงก่อนๆที่ผ่านมา ที่ไม่สามารถควบคุมเกม หรือกุมความได้เปรียบของเตงอยู่ในมือได้เลย เกมนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ถูกที่ถูกเวลาแล้วสำหรับพวกเขาในการลุ้นหนีตกชั้นอย่างเต็มตัว และเตรียมใจที่ต้องกรำศึกที่หนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเกมการแข่งขันตอนนี้เหลืออีกเพียงหกนัดเท่านั้น และเป็นเกมที่พวกเขาจะแพ้หรือเสมอไม่ได้อีกด้วย ซึ่งหกนัดที่เหลือนี้จะสร้างโอกาสให้กับพวกเขาคว้าสามแต้ม และทำให้พวกเขารอดจากการตกชั้นได้หรือไม่ มาวิเคราะห์กันครับ นัดที่ สามสิบสาม เยือนลีดยูไนเต็ด จากสถานการณ์ของลีดในตอนนี้ก็ไม่ดีเช่นกัน พวกเขาแพ้ติดต่อกันสามนัดแล้ว แถมคะแนนก็อยู่ห่างจากโซนตกชั้นหนึ่งคะแนนเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังมีรูปเกมที่ดูแย่กว่าเลสเตอร์อย่างมาก เกมรุกก็ดูตื้อตัน แม้จะมีจังหวะที่เห็นว่าลีดพยายามสร้างสรรค์เกมรุกเพื่อทำประตูให้ได้ แต่สุดท้ายในจังหวะสุดท้ายก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตู ยิ่งมาเจอกับเลสเตอร์ที่กำลังคึก หลังจากเกมในบ้าน ถ้าลีดยื้อเสมอได้ก็ถือว่าสุดๆแล้ว เพราะทีมที่ดูมีโอกาสรอดตกชั้นในตอนนี้ก็มีทั้งลีดและเลสเตอร์ แต่ดูจากภาพรวมแล้ว นัดนี้เลสเตอร์น่าจะเก็บสามแต้มได้ก่อน นัดที่ สามสิบสี่ เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ หลังจากเสมอคริสตัลพาเลซมา แม้จะมีคะแนนเท่ากับเลสเตอร์ แต่ผลต่างประตูได้เสียพวกเขาก็แย่กว่ามาก ทำให้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบแปด แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่ชนะใครมาเลยถึง เก้า เกมติดต่อกัน เกมรุกก็ดูมีปัญหาอีกด้วย เพราะทั้งโดมินิก คัลเวิร์ตเลวิลก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ช่วยทีมได้ เดไวท์แม็กนิล อเล็กซ์ อิโวบี้ และเดมารายเกรย์ที่ดูจะช่วยทีมได้ในช่วงที่ผ่านมากลับฝืดและไม่มีจังหวะปาฏิหาริย์หรือมหัศจรรย์ช่วยทีมได้เลย ซึ่งเลสเตอร์น่าจะสามารถเก็บสามแต้มได้แบบสบายๆ นัดที่ สามสิบห้า ออกไปเยือนฟูแล่ม หลังจากฟูแล่มนั้นสะดุดมาหลายเกม อันดับร่วงลงไปจนถึงเกือบกลางตาราง แต่รอบนี้พวกเขาสามารถเอาชนะลีดในบ้านไปได้ ทำให้สถานการณ์ของทีมกลับมาดีขึ้น แต่ด้วยปัญหาของการเล่นที่ดูไม่มีชีวิตชีวาเหมือนแต่ก่อน แถมเจอปัญหาแนวรุกฝืด กองหลังรั่ว แบนเลโน่ต้องงัดฟอร์มเซฟอุตลุด แต่ด้วยสถานการณ์ของฟูแล่มที่ต้องการแต้มเพื่อทำอันดับไปเล่นยุโรป ยังไงเกมนี้เลสเตอร์อาจจะไม่ได้สามแต้มง่ายๆ ยิ่งไปเยือนในถิ่นฟูแล่มอีก อาจจะเสียเปรียบเรื่องของเสียงเชียร์ แต่ทางที่น่าจะออกก็คือเสมอกัน และแบ่งแต้มกันไป นัดที่ สามสิบหก เปิดบ้านเจอลิเวอร์พูล นี่คือเกมที่ทุกคนน่าจะทราบกันดีว่าลิเวอร์พูลกำลังจะกลับมาอยู่ถูกที่ถูกทาง และกำลังต้องการแต้ม เพื่อทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้แบบชัวร์ๆ สิ่งที่มีปัญหาของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือเกมรับ ที่พร้อมเสียประตูได้ทุกเมื่อ น่าจะเป็นปัจจัยที่เลสเตอร์จะนำมาข่มขู่ใส่กองหลังของลิเวอร์พูล รวมถึงการได้เล่นในบ้านตัวเอง แต่ด้วยประสบการณ์และความเขี้ยวของลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าหลายขุม น่าจะทำให้เลสเตอร์ไม่สามารถเก็บแต้มในเกมนี้ไปได้ นัดที่ สามสิบเจ็ด ออกไปเยือนนิวคาสเซิล เกมต่อมาเป็นเกมที่ยากเช่นกัน เมื่อพวกเขาต้องออกไปเยือนทีมหัวตาราง ที่ตอนนี้กลับมายิงกระจาย เจาะเกมรับยากอีกครั้ง ด้วยฟอร์มอันร้อนแรง เลสเตอร์ที่ทีมดูไม่ค่อยพร้อมในแต่ละนัด อาจเจองานที่ถูกถล่มกลับมายับอย่างแน่นอน ซึ่งก็ต้องไปหวังเอาว่านิวคาสเซิลในวันนั้น จะมีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนบ้าง แต่สุดท้ายเลสเตอร์ก็จะพลาดสามแต้มจากเกมนี้อย่างแน่นอน เพราะนิวคาสเซิลยังต้องการแต้ม เพื่อการันตีอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรป นัดที่ สามสิบแปด เปิดบ้านเจอเวสต์แฮม นี่จะเป็นเกมตัดสินเกมชี้ชะตาของเลสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอน ด้วยสถานการณ์ที่เวสต์แฮมตอนนี้พวกเขากำลังไล่เก็บสามแต้มได้มากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนนัดสุดท้ายของฤดูกาล พวกเขาน่าจะสามารถขยับไปอยู่ในโซนปลอดภัยได้แล้ว แถมตอนนี้พวกเขาก็เข้ารอบรองชนะเลิศยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ยิ่งทำให้พวกเขาน่าจะโฟกัสที่การคว้าแชมป์ถ้วยนั้นอย่างแน่นอน และอาจเป็นโอกาสสุดท้ายของเลสเตอร์ที่จะคว้าสามแต้ม เพราะความได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วย แต่ถ้าหากก่อนหน้านี้พวกเขาสามารถเก็บแต้มและคว้าชัยชนะมาได้เรื่อยๆ กำลังใจในการเล่นนัดนี้น่าจะพุ่งสูงถึงขีดสุด และน่าจะเป็นเกมที่เป็นจุดเปลี่ยนให้กับพวกเขา โอกาสที่เลสเตอร์จะรอดตกชั้น และได้เล่นต่อในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้านั้น นอกจากจะมาจากตัวพวกเขาเกือบทั้งหมดแล้ว ก็ต้องหวังพึ่งให้ทีมที่อยู่ในโซนใกล้ๆกับพวกเขา